ไม่มีวิชานี้ในมหาลัยแน่นอน เพราะมันคือคอนเทนต์ยุคใหม่ ในนิยามของนิดหน่อยที่คุณจะร้องอ๋อเลย คอนเทนต์คือสิ่งที่คุณเห็นแล้วทำให้รู้สึกบางอย่าง มันคืออะไรก็ได้ที่คุณเห็นแล้วรู้สึกบางอย่าง ไม่ต้องเป็นความรู้ก็ได้ หรือเป็นก็ได้ แค่ได้ยินก็คือคอนเทนต์ ชอบไม่ชอบ รู้สึกลบบวกได้หมดด้วยหน่อยเขียนไว้2อย่าง ทั้งคู่ก็สามารถทำให้คุณอยากดูต่อได้หรือเปล่า เราจะอยากดูหรือไม่อยากดูก็ได้ คุณทำคอนเทนต์มันไม่ได้ตรงใจเขาอะไร เขาจะดูเพื่อ ไม่อยากดูทำไง จบ แล้วถ้าอยากดูต่อ แปลว่ามันมีผลกับใจเขาบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นทางบวกหรือทางลบ แล้วคอนเทนต์แบบไหนบ้างที่ทำให้คนธรรมดาได้เงิน แล้วเราจะเริ่มยังไงถูกปะข้อที่1จงเริ่มจากชีวิตประจำวัน เอาเท่าที่เรามี เอาเท่าที่เราทำอยู่ เพื่อให้อย่างน้อยๆ เราได้เริ่มลองโซเชียล มันคืออะไรวะ คอนเทนต์มันทำยังไงวะ 2 เมื่อกี้มีคนพิมพ์มาบอกว่าชอบฟังคนสำเร็จใช่ไหม ชอบอ่านประวัติคนสำเร็จ สิ่งที่คุณชอบ สิ่งที่คุณเสพ ที่ต้องอ่านหนังสืออยู่แล้ว เอามาสรุป เอามาวิเคราะห์ เอามาทำเป็นคอนเทนต์ได้เหมือนกัน ทำยังไงก็ได้ให้คุณได้ทำอะไรบางอย่าง อย่ารอ ไม่มีคนรอคนไหนประสบความสำเร็จ คุณรู้ไหมว่านี่ไหนแจ้งเกิดจากอะไร จากข้อที่3อันนี้ คือคนชอบมาถามเรา ตอนนั้นนี่ไหนเพิ่งเรียนจบคุณ ตอนนั้นมีแต่เพื่อนมาถามว่า เอ้ยใช้แม็กยังไงอะใช้ไม่เป็น นี่ไหนก็งั้นฉันเอาเรื่องที่คนมาถามอันเนี้ยมาทำเป็นเพจดีกว่า เพราะคนน่าจะไม่รู้ ก็เลยกำเนิดเป็น Office with Mac คุณรู้ป่ะ การเลือก 1 2 3 คืออะไรรู้ป่ะ เอาที่มันเริ่มได้เร็วที่สุด นี่ถึงแนะนำให้คุณเริ่มทำคอนเทนต์ออนไลน์ คอนเทนต์มีอะไรบ้าง ตัวอักษรจดหมายไง โทรเลขไง เสียงคืออะไรวิทยุ รูปคืออะไร แมกกาซีน หนังสือพิมพ์ วิดีโอคือทีวี นี่คือโลกเก่า ทุกวันนี้ทั้งหมดนี้อยู่ในโทรศัพท์เครื่องเดียว เพราะฉะนั้นคุณจะลงอะไรก็ได้ ตัวอักษรคือข้อความแบบนี้ เสียงในที่นี้คืออะไรอ่ะ ถ้าเป็นนิดหน่อยจะเป็นพอดแคสต์ อยู่ใน Spotify อยู่ในพอดแคสต์ใน iPhone คอนเทนต์อีกแบบหนึ่งคือรูป 1 รูปเนี่ยมันแทนเป็นพันข้อความ แต่คอนเทนต์ที่มันมีคุณค่าที่มันมีประโยชน์ มันจะเปลี่ยนผู้ติดตามมาเป็นคนซื้อได้